เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจการร่วมค้า ไอทีดี ซีอาร์ซีซี นัมเบอร์ เทน ไทย ได้ออกแถลงการเรื่อง ชี้แจงกรณีแผ่นดินไหว อันเป็นเหตุให้โครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่ประเทศพม่า ส่งแรงสะเทือนสร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ของประเทศไทย และเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพ ทำให้เกิดผลกระทบวงกว้าง และทำให้โครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ผู้สูญหาย และผู้บาดเจ็บเกิดขึ้น กิจการร่วมค้า ไอทีดี ซีอาร์ซีซี นัมเบอร์ เทน ไทย เป็นผู้ได้รับประมูลตามสัญญาการก่อสร้างอาคารสตงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย ผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ดังกล่าว กิจการร่วมค้า ไอทีดี ซีอาร์ซีซี นัมเบอร์ เทน ไทย ได้แสดงความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในปฏิบัติการกู้ภัย และพร้อมดำเนินการจัดทีมวิศวกร และเครื่องจักรกลต่างๆเข้าช่วยเหลือ นอกจากความร่วมมือดังกล่าวแล้ว เราพร้อมจะให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายในการสอบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้อย่างโปร่งใสและรอบคอบ หากมีความคืบหน้ากิจการร่วมค้าจะเรียนชี้แจงให้ทราบต่อไป
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN